หินเนี่ยเขาสวยอะ แต่มันลื่นนะไม่อยากจะปีนขึ้นนะกลัว เนี่ย มุมสวยเดี๋ยว จะงอกดูคลิปนึง โอ้โห เนี่ย โห
โอ้โห มาจนลืมแล้วอ่ะเนี่ยขึ้นทางประตูสวรรค์นี่แหละผาตั้งอ่ะ หน้าทางมันโคตรชันเลยนะจุดชมวิวผาบอง ผาบองเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ โอ้โห โอ้โห ไปไปก็ไป
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
ว้าย ว้าย
ทางชันอย่างเดียวบอกว่าดีท่านผู้ชมเนี่ยมันมีหลุมมีบ่อตัวเนี่ยต้องหักซ้ายหักขวานะครับท่านผู้ชมเสียวรถล้มขนาดเลยนะครับล้มกลางทางนี่นะซวยเลยนะครับเนี่ย
ดูดิดูดิ
อื้อหือ สำหรับขับรถมาคนเดียวนี่นะต้องระวังที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชม ช่วงเบาแจ็คขับรถมานะครับท่านผู้ชมมีฝนยุดยุดตกตกยุดยุดตกตกนะครับบวกกับความเย็นของอากาศหนาวด้วยนะครับท่านผู้ชมอากาศนี่นะโอ้โห แล้วก็วิวนี่นะสวยนะครับมีหมอกเป็นช่วงๆด้วยนะครับเหมาะขนาดชอบนะครับชอบกับบรรยากาศที่นี้นะครับผาตั้งครับผาตั้ง ช่วงนี้นะครับช่วงหักศอกนะครับอ่าพื้นก็จะลื่นนิดนึงนะครับก็เวลาขับรถนะคือระมัดระวังกันด้วยนะครับตรงนี้นะครับจุดตรงนี้นะครับ ครับมาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับผาตั้งนะครับมาเช็คอินนะครับตรงข้างหน้านี้เองนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเบาแจ๊ไปหาที่จอดรถก่อนเนอะเดี๋ยวหาอะไรกินนิดหน่อยก่อนนะครับลองท้องลองท้องหิวหิวหิว ครับตอนนี้เบาแจ็คมากินก๋วยเตี๋ยวยูนานนะครับท่านผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวยูนานผาตั้ง กินก่อนเดิน กินก่อนเดินขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวจะ เป็นลมอยู่ก๋วยเตี๋ยวยูนานหน้าตาก็เป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเส้นเล็กนะครับน้ำซุปอุ๊ย น้ำซุป เหมือนเหมือนเหมือนน้ำซุปมันเหมือนกับไอ้ต้มยำกุ้งอ่ะ เหมือนน้ำต้มยำกุ้ง ไม่ต้องปรุงก็ได้นะไม่ต้องปรุง สั่งส้มตำด้วย โหอากาศเย็นอ่ะ เออลืม ฝนตกอีกแล้ว อันนี้อันนี้คือยอดถั่วลันเตานะครับ โอ้ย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  ยอดถั่วลันเตาตอนแรกนึกว่าผักตำลึง
ครับหลังจากบ่าวแจ็คกินก๋วยเตี๋ยวยูนานกินส้มตำกินโค้ก เสร็จเรียบร้อยนะครับบ่าวแจ็คพร้อมนะครับพร้อมที่จะพาท่านผู้ชมขึ้นไป เดินบนยอดเขานะครับ ผาป่องผาบ่องประตูลักแห่งขุนเขานะครับ ตำบลปออำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเก็บภาพข้างบนมาให้ท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ ยังไม่เคยมาเนาะก็ดูคลิปบ่าวแจ็คนะบ่าวแจ็คก็จะพยายามจะเก็บภาพให้สวยงามและจะเก็บภาพให้มันได้เยอะๆเลยนะครับเหมือนเปรียบเสมือนว่าท่านผู้ชมได้มาเองนะตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นกับอีกทางหนึ่งตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนนี้มีม้า มีม้าให้บริการเนาะ รู้สึกว่าจะสองร้อยบาท นะครับ ครับวันนี้ฟ้ามันไม่เปิดนะครับ ฟ้าไม่เปิดมันก็เห็นแต่ขาวอย่างเดียว จริงๆแล้วฝั่งนี้มันจะเป็นเหวนะ เป็นเหวแล้วฝั่งตรงข้ามนี้รู้สึกจะเป็น อ่า ประเทศพม่า ใช่ไหมพม่าว่าอะไร นั่นแหละ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของดอยผา หม่นซึ่ง เป็นภูเขาหลวงพระบาง อ๋อผาตั้งดอยผาตั้งเป็นที่ตั้งของ หมู่บ้านชาวจีนฮอมงเย้า โอ้ยเหนื่อย ไม่อ่านนะ ให้ท่านผู้ชมอ่านเองเถอะ โอ้ย เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาอ่ะ อ่าหินน่ะ หินสีหินนะมันจะเป็นสีแบบเนี้ย หินสีมันสวยตรงนี้ นะ ตรงนี้อะไรอ่ะ โอ้โหเหวอะ เนี่ยเหวเลยอะ เนี่ยเหวเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ย หินนะเขาสวยอะ แต่มันลื่นนะไม่อยากจะปีนขึ้นนะกลัว เนี่ย มุมสวยเดียว จะงอกดูคลิปนึง โอ้โห เนี่ย โห เนี่ย ไป ไปต่อ หนทางอีกยาวไกล เห็นอะไรก็คันไม้คันมือก็อยากจะ แวะดูเนาะ สำหรับบันไดนี้ไม่ต้องให้เบาแจ็คนับนะครับ เพราะมันเยอะเหลือเกินบันไดอะ มีต้น ดอกบัวตองด้วยนะ นะดอกบัวตอง จับแล้ว ก็จะมีราว ให้จับ เฮ้ย จุดชมวิวดอยหนึ่งศูนย์สอง แต่ตรงนี้ออกมาไหว้พระ อ๋อตรงที่เดินตรงนี้ได้ สาธุ ทุกซอกทุกแสก โอ้ย โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวทีละครั้งกันสาธุ นี่ เนาะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป ยอดเขา ไปยอดเขาตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปยอดตรงนี้ก่อนเนาะ เนาะ เดี๋ยวเราไปยอดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาทุกอันเดี๋ยวเราค่อยเก็บเรียบ ขึ้นตรงนี้ก่อน โอ้ดูเหว ดูวิวดิ นัว ผาตั้งนะครับผาตั้ง โอ้ย เร่งรีบ บอกตัวเองบอกคนอื่นบอกว่าอย่าเร่งรีบอย่าเร่งรีบ แต่ตัวเองอะเร่งรีบ ทำให้ข้อ แข้งข้อขากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ อ่อนล้าเลย เมฆมันไปกระทบเขาอะตรงนั้นนะ เพราะตรงนั้นมันเป็นเหว โอ้ย แต่คุ้มนะครับท่านผู้ชม ถึงมันจะเหนื่อยอย่างเงี้ย เห็นอาการของเบาเจ๊กเหนื่อยแบบนี้นะ แต่คุ้มอ่ะ อย่างน้อยเราได้บอกตัวเองแล้วว่า เราได้มาสัมผัสเราได้มาขึ้น เขาผาตั้ง เป็นประสบการณ์ แล้วก็ได้เห็นวิว เนี่ยสามร้อยหกสิบองศาได้เลยเนี่ย โอ้ตรงโน้นอีก โอ้โห เอ้ย อ่ะฮะ ผู้ชม บันไดขึ้นตรงนู้นอีกนะ โอ้ย โอ้ ว้าว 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 โอ้ย ผ้าปิดปากบ่ปิดบ่เปิดละ ปิดแล้วหายใจบ่ทัน หายใจไม่ออก เนี่ยจะมีคนขึ้นไปหรือเปล่า แต่มันมีทางเดินขึ้นไปแล้วนะน่ะโน่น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  โอ้นั่นโคตรสูงเลยนะน่ะ อืม อันนี้แค่ยืนตรงนี้โคตรเหนื่อยแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวแจ๊บไปตรงก้อนหินนี่ เดี๋ยวบ่าวแจ๊บไปก้อนหิน ก้อนหินเสียดายอ่ะไอ หมอกหมอกมันบังข้างล่างเนาะ ฝั่งตรงนู้นอ่ะฝั่งต่างประเทศนะ โอ้ มะ มะ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว <laughs> รุ่นก่อนที่เบาแจ็คมานะเบาแจ็คไม่รู้ว่าตรงนี้มันปีนได้เบาแจ็คขึ้นไปปีนไอ้เขาตรงนู้นน่ะตรงยอดเขาตรงนู้นเลยแล้วตรงนั้นก็เป็นเหว นี่ นี่ นั่งยังเอียง นั่งยังเอียว เอียงมาทางนี้กลัวมันจะพลิกตก ไป ไปอื่นต่อ ไปจุดอื่นต่อ ไปจุดที่อื่นต่อ อึ๊บ อึ๊บ ตรงนี้ลงได้เปล่าวะ มันมีทางเดินนี่ มันต้องลงได้ หินมันออกสีเทาดำอ่ะ หินมันออกสีเทาดำอ่ะ โอ้ เบรกไม่ได้ โอ้ตัวเขาจะหล่น ตรงนี้ล่ะ ฝั่งนี้ล่ะ อ๋อ ตรงนี้ยังเป็นป่า โอเค นึกว่าเป็นเหว ช่วงฝนตก ช่วงฝนตกอะดินมันก็เลยกลายเป็นแบบดินหนังหมูอะ ดินหนังหมูมันจะลื่นๆ เนี่ยมันลื่นจริงๆเลยล่ะ ไม่ใช่ว่าไม่พูดเล่นๆนะ มันลื่น ก็ ใครลื่นล้มก็ ขำๆกันไป ตอนนี้บะหมี่ อารมณ์ดูดอกไม้ละ ทุ่งเอ้ยทุ่ง บัวตอง เนี่ย ตรงนี้ก็คือจุดไฮไลท์นะครับท่านผู้ชม เป็นมุมที่นักท่องเที่ยว ทุกคนที่มาแล้วนะ ไม่พลาดที่ต้องไปถ่ายรูปจุดจุดนั้น จุดจุดนั้นเป็นเหมือนกับหิน หินแหวกหินขาด เออ นะ ก่อนที่เราจะไป ข้างบนนู้น เรามาดูนี่ก่อนเนาะ โอ้ย ไม่มีแรงจะเดิน ไม่มีแรงจะพูดด้วย นี่ดอกอะไรอะ ดอกอะไรสีชมพู สีชมพู เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแหวกอย่างเงี้ย ก็ลักษณะนี้ ไป ไทยติดฝั่ง ชายแดน เป็นเขตเป็นเขตนี่แหละ ไปทีนี้ก็คือเราต้องพิชิตบันไดตัวนี้แหละ ต้องพิชิตบันไดตัวนี้ตัวเดียวแหละ เดินลำบากจากข้างล่างไม่พอดีนะที่ข้างบนนี้เขาทำเป็นบันไดปูนให้อ่ะ อืม ถ้าไม่เป็นบันไดปูนนะ ก็คงจะลำบากเพราะว่ามันชันนะครับตรงเนี้ย ครับ มาถึงจุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศา หนึ่งศูนย์สองเรียบร้อยแล้วนะครับ อาบน้ำเหงื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปขอตีละครังก่อน ตีละครังก่อน มีไม้ตีเปล่าอ่ะ ไม้ไม่มีตีอ่ะ เดี๋ยวตีละครังก่อน มุมสามเหลี่ยมตรงนี้อีกนะครับไฮไลท์นะครับ ที่คนเขาก็มายืนถ่ายกันตรงเนี้ย เหวเหวเหว เหวนู่น เหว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  ป่าไม้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีคนมารดน้ำเนาะ ฝนตกตลอด หมอก ความชุ่มความชื้น โอ้ พลาดมาตกเลยนะมึง ผาตั้งผาตั้ง จุดชมวิวหนึ่งศูนย์สองนะครับ ผาตั้งตรงนี้ป้ายแต่ตัวเลขหนึ่งศูนย์สองมองจะไม่ค่อยชัดแล้วนะ มันมันก็ ใช้อยู่ตรงนี้นานแล้วเนาะ ตรงนี้ตีละครั้งอีก ตรงนี้ตีละครั้งอีก ตีละครั้ง กังวาน เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเนาะคอยเป็นกำลังอกกำลังใจให้ช่องไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้ามีอะไรอย่างคอยติดตามนะครับ